สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ล้างอ่างปลาค่ะ เอาน้องปลาใส่กระป๋องไว้แป๊บหนึ่งนะคะ รอให้เสร็จทางโน้นก่อนแล้วค่อยกลับขึ้น รอล้างเสร็จก่อนแล้วค่อยเอาขึ้นใส่บนอ่างเหมือนเดิมนะคะ ต้องใช้เวลาหน่อยนึงค่ะกว่าจะได้ ก่อนที่จะล้างอ่างปลานะคะ ลืมไปว่ายังไม่ได้ซักผ้าเลย ลืมต้องมาโยนผ้าลงถังก่อนค่ะ ต้องแยกนิดนึงนะคะ แยกผ้าขาวออกจากผ้าสีค่ะ โยนลงโยนลงเสร็จแล้วเราก็ไปจัดการทางอ่างปลาค่ะ รู้สึกว่าตะไคร่น้ำจะเยอะ เจ้าแมวเหมียวก็อยู่ใกล้ๆไม่ห่างเลยค่ะ คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลา พี่มาศจะปีนเก้าอี้ค่ะ เลยต้องถอดรองเท้า เอามาเก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บรองเท้าไว้ก่อนนะคะ หลบๆทางเดินนิดนึง ก็ไปปีนค่ะ จะต้องปีนขึ้นเก้าอี้นะคะ เพื่อจะได้ถึง จะต้องขัดข้างๆก่อนค่ะ ขัดข้างๆก่อน เพื่อให้ตะไคร่น้ำหลุดออกจากกระจกตู้ปลานะคะ ขัดให้ทั่วๆเลย ขัดขัดขัด ใช้เวลาขัดอยู่นานมาก นี่ตัดออกไปเยอะนะคะ ขัดขัดขัดค่ะ ขัดซ้ายขัดขวาขัดหน้าขัดหลัง <laughs> เดินมาหากล้องทำไม <laughs> ต้องคิดว่าเราต้องไปเอาสายยางมาดูดน้ำออกจากถังก่อน ดูดน้ำออกจากถังแล้วก็เอาไปทิ้ง ส่วนเจ้าน้องแมว <laughs> ก็ดูปลาไปก่อน <laughs> สนใจมาก
ทำอะไรดีเสือน้อย
ไม่ได้ดูอย่างเดียวนะคะเขาจะจับปลาด้วย
เสือน้อย <laughs>
<laughs> ล้างเสร็จแล้วค่ะ ล้างอ่างเสร็จแล้วนะคะ เยี่ยมแล้วค่ะ ส่วนเจ้าแมวก็วนเวียนวนเวียนอยู่ที่กระป๋องปลานะคะ <laughs> สนใจมาก อยากจะจับปลามากเลย <laughs> <laughs> อุ้ยลื่นเกือบตก <laughs> โต๊ะ <laughs> จะจับไม่ได้เลยอุ้ยอย่านะอย่านะเหมียวนะ จะกินน้ำหรือจะจับปลาลูก <laughs> กระป๋องน้ำของตัวมีอยู่ <laughs> คงจะอยากจะจับปลาแต่ถูกแม่ห้ามเอาไว้ เอ้ยอย่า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  อย่าทีเดียวนะ <laughs> เขาเชื่อฟังค่ะ เขาไม่ดื้อเลยค่ะ เขาเชื่อฟัง ถอยออกมาไม่ยุ่งกับปลาแล้วค่ะ <laughs> ปลาพวกนี้รอที่จะ ขึ้นตู้นะคะ ต้องรอให้ปรับสภาพน้ำก่อน ถึงจะเอาเข้าตู้ได้นะคะ การปรับสภาพน้ำก็ใส่น้ำยาเข้าไป2ชนิดค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือป่น1ช้อนโต๊ะค่ะ เอาเข้าลงไปปรับสภาพน้ำค่ะ ตามสูตรที่มีคนแนะนำมานะคะ ว่าเราต้องทำแบบนี้ แล้วลูกน้องปลาก็จะรอดค่ะ เห็นไหมคะ พวกเขา เข้าไปในตู้ปลาแล้ว แล้วก็แหวกว่ายอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม จนจบคลิป ขอบคุณมากค่ะ ดีใจกับน้องปลานะคะ ที่ได้อยู่ที่อ่าง อยู่ในอ่างที่สะอาดสะอาดนะคะ แหวกว่ายกันอย่างมีความสุขเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ